สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยจะมารีวิวนะคะ บำรุงดวงตานะคะแม่พลอยทานเป็นประจำนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แม่พลอยทานเป็นประจำนะคะ แม่พลอยจะทานเช้าสองเม็ดแล้วก็เย็นสองเม็ดนะจ๊ะ นะคะ เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดค่ะลูก ลูกค้าทานให้เห็นเลยค่ะจากดวงตาแม่พลอยเนี่ยได้ใส่แว่นตลอดเวลานะคะใส่แว่นตลอดเวลานะคะ ตอนนี้มันทำให้แม่พลอยน่ะ เยื่อหุ้มสีขาวที่ไปปกคลุมดวงตาของดาดำของแม่พลอยอ่ะ มันหลุดออกไปมันหดลงไปนะคะแล้วอีกอย่างมันทำให้ อ่าเส้นเลือดฝอยรอบดวงตาของเราอะค่ะ แข็งแรงด้วยป้องกันให้เราไม่ให้เป็นต้อกระจกและ ต้อหินในอนาคตได้นะคะเพื่อนๆใครมีอาการเหล่านี้นะคะที่มีเยื่อหุ้มนะคะแถบสีขาวไปปกคลุมดวงตานะคะ อย่าลืมนะคะแม่พลอยไม่ขายค่ะแม่พลอยแจกฟรีนะคะ สนใจก็ ทักมาถามนะคะแม่พลอยยินดีแบ่งปันประสบการณ์ให้นะคะ รักทุกคนดวงตาของเราสำคัญที่สุดเท่ากับชีวิตของเรานะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะ